สวัสดีทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บ รบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่จิ๊บนะจ๊ะ สี่สิบห้า นัดหมายเวลาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่คือคำเตือนก่อนดูดวง อย่าเพิ่งรีบเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความสุขดีอยู่ ชีวิตก็จะยังมีความสุขดีอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหา ก็มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน มาถึงเวลาแล้ว ไปดูดวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ราศีธนู วันนี้จิ๊บนะจ้าจะดูดวงความรักให้กับราศีธนูประจำเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หายหน้าหายตาไปนานเกือบสองเดือนเลยนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดี ภารกิจเยอะเหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอโทษด้วย แล้วก็กลับมาแล้วนะคะ กลับมาทำคลิปใหม่นะคะ แล้วก็ลักษณะคลิปลักษณะของคลิปก็จะเป็นลักษณะ ราศีธนูความรักทั้งโสดทั้งมีคู่นะคะ ก็จะอยู่ในคลิปเดียวกัน จะได้ไม่ต้องเลื่อนหาให้เสียเวลานะคะ โดยจะดูราศีธนูโสดก่อน แล้วหลังจากนั้นถึงจะดูคนมีคู่นะคะ เอาคนโสดขึ้นหน้าก่อนเลยนะ แล้วก็มีคู่ที่เขาแบบมีคู่ตูนาหงันแล้วเนี่ย สบายใจไปครึ่งนึงแล้วเนี่ยเอาไว้ท้ายท้ายคลิปหรือกลางคลิปนะคะ อ่ะ โอเค ราศีธนูคะ มาดูกันว่าความรักในเดือนมิถุนายนเป็นอย่างไรบ้าง คนที่เกิดในราศีธนูนะคะ คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมค่ะ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ ดูได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็เพศไหนก็ดูได้หมด เพราะมันเป็นการดูภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ สำหรับคนโสดราศีธนูมาดูกันค่ะว่าความรักภาพรวมของเดือนมิถุนายนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนโสดคะดูไพ่ภาพรวมกันไปแล้วนะคะไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดนะ เป็นไพ่ Queen of Swords Queen of Swords เนี่ยแปลว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเข้มแข็งแข็งแกร่งออกจากแข็งกร้าวด้วยซ้ำไป ก็คือไม่ค่อยยอมคนนั่นแหละช่วงนี้ราศี ธนูที่เป็นโสดมีลักษณะไม่ค่อยยอมคนเกี่ยวกับความรัก ถ้าพูดถึงความรักแปลว่ามันมีทิฐิอยู่ในนั้น ไม่ยอมอ่ะ ต่อให้ฉันผิดหรือฉันถูกฉันก็ไม่ค่อยอยากจะยอม เป็นแบบนี้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะ แล้วก็ไพ่ตำแหน่งของบทสรุปเป็นไพ่ The Chariot แปลว่าปากเสียง คุณอาจจะมีปากเสียง เอาเป็นว่าแม้คุณจะโสด ช่วงนี้คุยกับใครหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับความรักมีคนมาสานความสัมพันธ์หรือมีแนวโน้มว่าจะได้คุยกับใคร หรือว่า มีลักษณะจะต้องได้คุยกับใครในเรื่องของความรักให้ระวังไว้ให้ดีเลยนะคะว่าจะทะเลาะกันแบบไร้สาระและแถมยังไม่ยอมกันด้วยเพราะฉะนั้นคนที่มาจีบในช่วงนี้หรือคนที่คุณไปสานความสัมพันธ์กับเขาไปจีบเขาในช่วงนี้บอกได้เลยว่าสำหรับคนโสดแล้วในเดือนมิถุนายนจะต้องพบกับปากเสียงและการไม่ยอมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีทิฐิอยู่ในนั้นมันก็จะออกแนวไม่ได้หวานชื่นนะเรื่องของความรักของคนโสดราศีธนูค่อนข้างไม่หวานชื่นค่ะจะเป็นลักษณะอืมคุยได้นิดเดียวทะเลาะกันซะละยังไม่ทันได้เป็นแฟนกำลังจะจีบกำลังจะเริ่มแค่อยากทำความรู้จักอะไรแบบเนี้ยเออมันก็จะเจออารมณ์แบบเนี้ยในเดือนมิถุนายนนะคะและแถมไพ่ตัวตนของเราเป็นไพ่เก้าดาบด้วยเพราะฉะนั้นให้ระวังว่าเราจะรู้สึกเสียใจรู้สึกเหมือนอกหักทั้งๆที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชายที่จะไปจีบผู้หญิงในเดือนมิถุนายนก็ระวังเลยเตรียมทำใจไว้เลยว่าอะถ้าเราอยากรู้จักเขาจริงๆเราก็เตรียมแหละว่าเขาจะมีทิฐิใส่เราในช่วงนี้แล้วก็มันทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายนะที่จะจีบเขาพอมันเจอทิฐิพอมันเจอเรื่องทะเลาะกันแบบไร้สาระทั้งๆที่ยังไม่ได้เริ่มแต่ว่าลักษณะของการที่คุณ จะได้ติดต่อกับใครสักคนส่วนใหญ่ในเดือนมิถุนายนนะเป็นไพ่ The World นะคะในตำแหน่งของความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ดีพร้อมในหลายๆอย่าง คนคนนั้นแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ดีพร้อมคุณรู้สึกว่าคุณได้เจอคนที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณคุณรู้สึกว่าเขาน่าจะดีและเข้ากันได้สำหรับคุณแต่ว่าพอเจอเขาจริงๆพอคุยเขาจริงๆอาจจะเป็นแบบนั้นแล้วลักษณะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นการคุยกันทางโทรศัพท์หรือว่าสื่อสารการสื่อสาร The World เนี่ยมันแปลว่าการสื่อสารที่มันอาจจะเป็นอาจจะเป็นแอปต่างๆหรือว่าการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้มันจะคุยกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นความรักของราศีธนูในช่วงเดือนมิถุนายนนะให้ระวังแค่เพิ่งเริ่มก็เจอทิฐิทะเลาะกันอะไรอย่างนี้ไปซะแล้วแต่อย่าเพิ่งคิดมากค่ะถ้าเราอยากรู้จักเขาจริงๆก็ทำใจไว้ครึ่งหนึ่งแล้วก็เดินหน้าต่อไม่ได้บอกให้หยุดนะเพราะว่ามันเป็นดวงอ่ะเออก็ไม่แน่มันอาจจะดีก็ได้ทะเลาะกันในเดือนนี้เดือนหน้ามันอาจจะดีก็ได้นะคะงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วคนคนนั้นน่ะ คนคนนั้นในเดือนมิถุนายนเขามีลักษณะเป็นอย่างไรคนที่คุณไปจีบเขาคนที่เขามาสานความสัมพันธ์กับคุณหรือคุณที่คนที่มองมองกันอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนที่เข้ามาสานความสัมพันธ์กับราศีธนูเนี่ย เอ่อเขามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวขึ้นไพ่ภาพรวมก่อนนะคะ ไพ่ที่บ่งบอกลักษณะของคนคนนั้นให้ราศีธนูได้รู้ว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ยจะมีคนเข้ามาหรือคนที่เข้ามาสนใจหรือคนที่ได้สานความสัมพันธ์กันบ้างเนี่ยเขามีลักษณะเป็นอย่างนี้ค่ะไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเป็น The, The Empress The Empress มันแปลว่าการที่เขาเนี่ยอาจจะเกิดในวันศุกร์ก็เป็นไปได้นะคะมีไพ่ The Moon ด้วย The Moon เขาอาจจะเกิดในราศีมีน มี ไพ่ใบนี้ด้วย The Emperor นะคะ เขาอาจจะเกิดในราศีเมษ เมษ มีน และวันศุกร์นะคะ อาจจะเป็นคนคนนั้นของคุณก็เป็นไปได้ด้วย ลักษณะของเขาแน่นอนค่ะ เขาไพ่ใบนี้มันแปลว่านักปกครองนะ นักปกครองเขาอาจจะมีอายุมากกว่าคุณอาจจะสิบปี แต่ถ้าเขาไม่ได้อายุมากกว่าคุณ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติ และถ้าเขาไม่ใช่ชาวต่างชาติ ไม่ใช่คนที่มีอายุมากกว่าคุณ เขาอาจจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ ก็ถือว่าดี โอเค <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ดี เป็นคนที่มีความก้าวหน้าทางด้านหน้าที่การงาน หรืออาจจะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่ดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดี เป็นผู้หญิงที่พร้อมที่จะดูแลครอบครัว เป็นคนที่มีความอบอ้อมอารีค่อนข้างที่จะ มีจิตใจบริสุทธิ์เป็นคนขี้สงสารมีลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็แต่ว่าไพ่ตัวตนของเขาเป็นไพ่สามดาบทิ่มลงบนหัวใจ แสดงว่าเขาค่อนข้างที่จะมีเรื่องเสียใจอยู่ก่อนหน้านี้ หรือตอนนี้กำลังเสียใจอะไรบางอย่างอยู่ อาจจะเพิ่งอกหักมาแล้วก็มาคุยกันก็เป็นไปได้ แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะขัดแย้งกับคนหลายๆคน เขาค่อนข้างที่จะ มองโลกในแง่ร้ายในช่วงนี้เพราะเขารู้สึกผิดหวัง นี่คือลักษณะของคนที่เข้ามา ในชีวิตของราศีธนูในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ งั้นมาดูกันต่อค่ะว่า แล้วถ้าราศีธนูในเดือนมิถุนายนคนโสดเนี่ยไม่อยากจะโสดแล้วต้องทำตัวอย่างไร เดี๋ยวขึ้นไพ่ภาพรวมให้นะคะ ไพ่บอกแบบนี้ถ้าคุณไม่อยากโสดนะ สิ่งที่ราศีธนูควรทำในเดือนมิถุนายนคือไพ่ The Justice Justice แปลว่าความยุติธรรมหรือเหตุผลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักเดือนมิถุนายนให้ใช้เหตุผลเยอะๆ อย่าใช้อารมณ์ จะคิดจะทำจะพูด จะสานความสัมพันธ์กับใครให้คิดแบบใช้เหตุผล แล้วโดยเฉพาะในเรื่องของ ความขัดแย้งทางความคิด ให้ใช้เหตุผลให้มากๆ อย่าใช้ความรู้สึกหรืออารมณ์ แล้วก็พยายามทำตัวเป็นที่ปรึกษาที่ดี แล้วทุกอย่างทุกสิ่งมันจะดีขึ้นนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นราศีธนูคะ เดือนนี้แม้คุณจะดูเหมือนจะพบเจออารมณ์นะ ถ้าคุณจะไปคุยกับใครอย่างที่บอกในตอนแรก ดูเหมือนว่าคุณจะเจอทิฐิ คุณจะเจอการทะเลาะกันโดยใช้อารมณ์ แต่ไพ่แนะนำว่าคุณต้องใช้เหตุผล เออ ไม่ว่าคุณจะเจออารมณ์รุนแรงแค่ไหน อารมณ์หงุดหงิดแค่ไหน สิ่งที่คุณควรทำที่สุดก็คือการใช้เหตุผล แล้วมันจะนำพาให้ความรักของคุณดีขึ้นนะคะ ขอให้เจอความรักที่ใช่คนที่ใช่สักที งั้นไปดูกันต่อว่าแล้วคนมีคู่ล่ะสำหรับราศีธนูความรักในเดือนมิถุนายนเป็นอย่างไรบ้างคะ
One, two, three, come on!
มาค่ะ ราศีธนูที่มีคู่แล้วมาดูกันว่าความรักในเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความรักของราศีธนูสำหรับคนที่มีคู่แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนมิถุนายนค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ภาพรวมของความรักนะ ไพ่ภาพรวมมาแล้วนะคะ ความรักของราศีธนูนะ คนที่มีคู่แล้วไพ่บทสรุปก่อนเลยนะ ไพ่บทสรุปเป็นไพ่ The Devil นะคะ แปลว่าความรู้สึกที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อทางเพศก็ได้ ความใคร่ ความอยากอยู่ใกล้ชิด ความโหยหาในตัวเขาอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าไพ่โดยรวมอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องของการมีคนอื่น มันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่อนข้างจะเป็นไพ่โดดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรักของราศีธนูที่มีคู่แล้วในเดือนมิถุนายน ค่อนข้างที่จะมีความปรารถนาในตัว ของกันและกันสูง อ่ะ พูดว่าอย่างนี้ละกันนะ มีความโหยหา มีความอยากใกล้ชิด มีความแบบหึงหวงอะไรแบบเนี้ยสูงนะคะ แล้วก็ไพ่ภาพรวมเนี่ยยังเป็นไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ ไพ่ภาพรวมสี่ไม้เท้า ไพ่ภาพรวมสี่ไม้เท้าแบบนี้แปลว่าคุณยังคบกันเรื่อยๆ ยังคบกันได้เรื่อยๆ แบบไปเรื่อยๆเลย ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดความสัมพันธ์ของคุณได้ แม้ในเดือนมิถุนายนคุณจะรู้สึกว่าเจอสถานการณ์ที่ถูกคนรักทำร้ายจิตใจบ้างเล็กๆน้อยๆอ่ะ เจ็บใจจังเลย แล้วก็ทำให้คุณอึดอัดบ้างในบางครั้ง แล้วก็คุณมีลักษณะที่อารมณ์หงุดหงิดขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมของความรักราศีธนูไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ หรือว่าเพศไหนก็ตาม ราศีธนูในเดือนมิถุนายนคะ คุณจะค่อนข้างเจอความรักที่อารมณ์หงุดหงิดใส่กัน อึดอัด ทำให้เจ็บใจต่อกัน แต่คุณก็ยังรู้สึกอยากจะอยู่ใกล้ชิดเขาอะเออ ประมาณเนี้ย เป็นแบบนี้ละกันนะ ในเดือนมิถุนายน แต่ว่าคุณก็ยังคบกันไปได้เรื่อยๆ เพราะไพ่สี่ไม้เท้ามันคุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมด ยังไปด้วยกันเรื่อยๆ แม้จะหงุดหงิด แม้จะอึดอัด แม้จะอยากอยู่ใกล้ตัวเขามาก คือมันมีความห่วงหา ห่วงใยกัน ต้องการเห็นกันตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ เออ มันก็อึดอัดไปด้วยนะคะ เดือนมิถุนายนความรักของราศีธนูจะมีลักษณะแบบนี้ งั้นมาดูกันต่อว่าแล้วคู่ของราศีธนูเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ คู่ของคุณนะคะ ไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเป็นไพ่เก้าถ้วย แปลว่าช่วงนี้คู่ของคุณจะมีความมักมากทางเพศมากเป็นพิเศษ ต้องการทางเพศเยอะเป็นพิเศษนะ คู่ของคุณไม่ว่าคู่คนนั้นของคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เขาจะมีความต้องการค่อนข้างมาก แล้วก็มีความรู้สึกว่าอึดอัดในบางอย่าง ตัวเขาเองอึดอัดพูดไม่ออกบอกไม่ถูกทะเลาะกันบ่อยทะเลาะกันแบบไร้สาระไร้เหตุผลอารมณ์เป็นที่ตั้งแต่สุดท้ายก็ยังคบกันไปได้เรื่อยๆค่ะไพ่บทสรุปเป็นไพ่สี่ไม้เท้าอย่างที่บอกยังเดินสู่ประตูวิวาห์กันอยู่ทั้งคู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ดวงมันเป็นแบบนี้ก็แล้วกันนะราศีธนูและคู่ราศีธนูคู่ของราศีธนูเขาก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าทะเลาะกันระหองระแหงด้วยเรื่องไร้สาระจังเลยแต่ว่าที่แน่ๆคือคู่ของคุณจะมีความรู้สึกต้องการทางเพศมากเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษนะคะในเดือนมิถุนายนนะคะงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วชาวราศีธนูหรือคนราศีธนูเองเนี่ยที่มีคู่แล้วเนี่ยคิดอย่างไรเกี่ยวกับความรักรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักนะคะเดี๋ยวมาดูไพ่ภาพรวมกันค่ะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าราศีธนูคิดรู้สึกอย่างไรนะคะราศีธนูทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ความรักมาเพื่อให้ความรักยังคงอยู่เพื่อให้ความรักมันดีขึ้นถึงแม้ว่าบางเรื่องรู้สึกว่ามันจะแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้หรือมันจะเป็นไปไม่ได้คุณก็พยายามจะสู้แล้วก็ให้มันเป็นไปได้แล้วก็จะแก้ไขทุกอย่างให้มันดี ราศีธนูพยายามที่จะคุยปรึกษาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆพยายามปรึกษาซึ่งกันและกันและที่แน่ๆราศีธนูยังรู้สึกว่ายังได้รับการเอาอกเอาใจเป็นอย่างดีแล้วก็ราศีธนูเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาอกเอาใจคู่ของคุณค่อนข้างจะตามใจค่อนข้างที่จะดูแลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยราศีธนูเป็นฝ่ายที่แบบ action ว่าเฮ้ยมันไปต่อได้ทุกอย่างมันยังดีอยู่อะไรก็ตามที่เป็นปัญหาราศีธนูจะพยายามต่อสู้เพื่อให้ปัญหานั้นมันจบลงถึงแม้ว่าลึกๆแล้วจะรู้ว่าเอ้ยปัญหานี้มันแก้ไม่ได้แต่คุณก็พยายามประคับประคองชีวิตคู่ให้มันดีขึ้นนะนี่คือข้อดีของราศีธนูในเดือนนี้แล้วก็คุณเป็นคนไม่คิดมากคุณเอาใจเอาใจเขาคุณดูแลเขาเป็นอย่างดีแล้วก็พยายามปรึกษาซึ่งกันและกันในเรื่องของปัญหาต่างๆนี่คือความรู้สึกของราศีธนูบางครั้งก็รู้สึกท้อแต่ก็พยายามสู้นะคะในเดือนนี้เกี่ยวกับความรักงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วราศีธนูควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนมิถุนายนนะคะ ไพ่ขึ้นมาแล้วไพ่บอกว่าราศีธนูคะสิ่งที่คุณควรทำมากกว่าการปฏิเสธหรือบอกเลิกถ้าเจอปัญหาในช่วงเดือนนี้แทนที่จะบอกเลิกให้เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนเป็นคิดถึง แทน จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ดูมาตั้งแต่ต้นเนี่ยของเดือนมิถุนาดูเหมือนว่าปัญหาจะเป็นเรื่องของความรักความใคร่ความหึงความหวงความอยากอยู่ใกล้ แล้วถ้ามันนำพาปัญหามาจนถึงบอกเลิกเมื่อไหร่ก็ตามมันไม่ได้บอกนะว่าเดือนนี้คุณจะต้องบอกเลิกกันไม่ใช่แต่ว่าถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นคุณรู้สึกอยากบอกเลิกคุณรู้สึกมันมีปัญหาเพราะมันต้องการความรักจนถ้ามันไม่ได้มันก็จะอยากอยากประชดอ่ะเออถ้ามันรู้สึกแบบนี้เมื่อไหร่นะราศีธนูไพ่บอกว่าให้เปลี่ยนจากบอกเลิกเป็นบอกคิดถึงมันจะดีกว่าแล้วมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนสำคัญขึ้นมาทันทีนะคะเพราะว่าช่วงนี้ดูเหมือนว่าความรักไม่ค่อยพัฒนา มันอยู่นิ่งๆเกินไปนั่นแหละโอเคเพราะฉะนั้นการเรียกร้อง การเรียกร้องความ ความสนใจเนี่ย ผู้หญิงหรือผู้ชายก็เป็นนะ โดยเฉพาะราศีธาตุไฟมักจะประชดด้วยการบอกเลิก เออ อยากได้ความรักแต่บอกเลิก งงไหม ไม่งงเนาะ มัน มันเข้าใจได้ เพราะฉะนั้นไพ่เตือนเลยว่าในเดือนนี้อย่าไปทำแบบนั้น ให้บอกความคิดถึง หรือบอกสิ่งที่ตัวเองรู้สึกไปเลยดีกว่า จะทำให้ชีวิตคู่ดีขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามขอบคุณมากๆที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์